โอเคนะครับ อยู่กับผมบูมาฮาซึ่งวันนี้อยู่ในเกม ARBS นั่นเอง ซึ่งก็กลับมาแล้วโอเคงั้นเราเข้าเกมมาเลย ซึ่งวันนี้ผมก็จะมารีวิวมังกร เนื่องจาก ความเป็นจริงผมก็จะรีวิวไอ้ นัก กอริลลานักมวยที่ผมเพิ่งทำมาเลยแต่ช่างมันรีวิวมังกรก่อนโอเค โอเคเอาด่านแบบนี้เลยแล้วกัน ซึ่งมังกรก็คือตัวนี้เลย ราคาที่ต้องซื้อในไม่ใช่ตอนนี้นะ ราคาที่เป็นเงินจริงๆ ไม่ต้องใช้ต้อง2,500หมายถึงเงินในเกมนะ ไม่ใช่เงินของจริง ส่วนราคาเวลาเล่นซื้อเล่นตอนในเกมก็จะราคาอยู่ที่400 บาท ซึ่งมันก็จะมี skin อยู่ประมาณนี้เลยก็จะมี skin มันเป็น skin ไฟตอนนี้มันยังไม่มี skin พวกน้ำแข็งอะไร ยังไม่มี skin พวกตัวมีแต่ skin ไฟมัน ซึ่งไฟที่ผมชอบไฟที่ ผมชอบที่สุดน่าจะเป็นไฟม่วง นี่เลยมังกร ซึ่งตอนนี้เป็นมังกรเป็นตัวติดเป็นตัวที่เก่งที่สุดในเกมแล้วตอนนี้ทั้งคอมแล้วก็มือถือ โอเคงั้นก็สู้กับไฮด้ารองหัวหน้าเผ่ามันรองอดีตหัวหน้ารองอดีตหัวหน้าก่อนดีกว่าไปเริ่ม <laughs> มา อัดอยู่ไหมวะ เฮ้ยโอเคอัดอยู่ โอเคเริ่มมาเลย จังหวะนี้ครับมังกรแดกไฮด้าไปแล้ว แต่ไฮด้ายังเหลือแล้วก็ กลับมาพ่นไฟอัด ไฮด้ากัดว่าวโอ้โคตรแหลกเลยโคตรแหลกเลยควันมังกรแม่งโคตรแหลกเลย มาจังหวะนี้วิ่งบินกลับมา พ่นไฟยังไม่พ่นนะพ่นไฟยัดแม่ง อุ้ยไฮด้าเดี้ยงไปแล้วหัวหนึ่ง กำลังจะเดี้ยงอีก4หัว จังหวะนี้มังกรบินกลับมา แล้วก็เผาซ้ำ แต่ซึ่งวันนี้ผมก็ได้น่าจะรีวิว2ตัวนะซึ่งมันก็คือมังกรนี่นะสู้กับ3ตัวนั่นคือสเกิร์ตกอริลลาแล้วก็ไฮด้า ซึ่งตอนนี้ไฮด้ากำลังจะตายหาแล้วแล้วก็ตายในที่สุด มาเลย โอเคไม่ค่อยเก็บดีกว่า โอเคตัวต่อไปก็คือสเกิร์ต บุรุษเคยที่คนที่เคยเป็นเทพที่สุดในเกมแต่ตอนนี้ไม่ใช่ จังหวะนี้สเกิร์ตใช้ตีไม่ได้เนื่องจากแม่งไม่โดนมังกรลากขึ้นไปบนฟ้า จังหวะนี้มังกรบินกลับมา และเอาตีนรับไม่ได้แล้วก็เอาพ่นไฟอัด สเกิร์ตถึงกับเศษหน้ากันเลยเดียวเลือดสเกิร์ตกำลังจะหมดแล้ว มังกรบินกลับมา คีบหัว โดนสเกิร์ตต่อยไป แต่มันน่าไม่ทันแล้วก็โดนเผาไปโดนปิ้งย่างไปแล้วก็จบแต่มังกรก็ มังกรมึงเป็นเหี้ยอะไรเมื่อกี้มึงไอสัตว์มึงดิ้นมันลูกคางเลยนะโว้ย โอเคตัวต่อไปที่จะสู้เป็นตัวสุดท้ายก็คือของมังกรนั่นก็คือ นี่เลยโกโลเดอะแกนเวอร์ชันเก่า โอ้โหจังหวะนี้คีบหัวโกโลไปแล้ว โกโลจะมีแรงสู้ไหวไหม จังหวะนี้โกโลเดินไปอย่างหน้า ช่างมันเผาไว้ครับจังหวะนี้แล้วก็แดกไป แดกเข้าไปจังหวะนี้โกโลจะตายโกโก้ใกล้ตายโกโลต่อยว่าวโกโล โกโลใกล้ตายแล้วครับจังหวะนี้แล้วก็โดนเผาตายเกม โอเคและตัวต่อไปที่ผมจะมารีวิวมันก็ไม่ใช่ตัวเพิ่มเข้ามาใหม่แต่อย่างใด แค่ผมทำมันขึ้นมานั่นคือ นั่นคือนักมวยโกโลนั่นเองความเป็นจริงแม่งไม่ใช่นักมวยหรอกนักมวยบ้านไหนแม่ง แบบนี้มั้งวะซึ่งนักมวยโกโลผมก็ใช้สร้างมันขึ้นมา ซึ่งทั้งตัวแม่งก็เต็มไปด้วยเกราะความจริงแม่งเหมือนนักมวยหรอกแม่งเหมือน แต่ผมก็สามารถผลักมันได้ด้วย ผลักแม่งให้ตกดีไหมวะซึ่งคู่ต่อสู้ของมันตัวแรกนั่นก็คือ บักมังกร เวอร์ชั่นเกราะเหมือนกัน ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปที่อัดไว้ น่าจะนานพอสมควรแหละไปลุยกันเลย ดืบดืบดืบไปวิ่งไปวิ่งไปแล้วก็พ่นไฟสีน้ำเงินอัดหน้าเพราะผมคิดว่ามันน่าจะเข้ากันซึ่งมันก็เข้ากันนั่นแหละ จังหวะนี้มังกรมาคีบโกโลแต่คีบไม่ได้นะครับพี่น้อง มังกรมันอย่างโง่ตกลงนั้นเนี่ย แต่มังกรบินกลับมาได้ครับไม่โง่ครับ แล้วก็ผลไฟอัดหน้าโกโลไปครับ โกโลเลือดครึ่งหลอดแล้วแต่มังกรไม่ยังไม่ลดสักเอ็ดหนึ่งเลย แต่จังหวะนี้โกโลพยายามตอบโต้มังกรบิน จังหวะนี้โกโลโดนคีบไปแล้วครับพี่น้อง แต่มังกรพยายามจะเอาโกโลขึ้นให้ได้แล้วก็โดนพ่นไฟอัดหน้าโกโลไป โกโลโดนพ่นไฟอัดแต่ก็ยังไม่ตาย แม่งโคตรแหลกเลยตรงแถวที่แม่งไฟมังกรอยู่ แต่จังหวะนี้โกโลพยายามจะทิ่มปีกมังกรนะครับเพื่อให้มังกรไม่ไปไหนเพราะไอ้มือแต่จังหวะนี้โกโล แต่จังหวะนี้ โกโลโดนหนามมังกรทิ่ม จังหวะนี้นะครับโคตรแหลกเลยนะครับพี่น้อง จังหวะนี้โกโล เกือบตายแล้วโกโลระเบิดไปที่สุด มังกรไอ้นี่เป็นคนฝ่ายชนะ ส่วนบักโกโลก็แห้ง ไปเลยแม่งตายท่าอะไรวะ เฮ้ยนี่มันซาซาเกโยแม่เดี๋ยวดีกว่า โอเคมา ตัวต่อไปที่ให้โกโลเดอะ แจนสู้กันก็คือ เดี๋ยวผมมานะแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับมาต่อซึ่งตัวต่อไปที่เราจะให้สู้นะคือเจ้าตัวนี้เองเราจะให้สู้กัน เดี๋ยวไม่เอาดีกว่าตัวนี้ ซึ่งตัวต่อไปที่เราจะให้สู้นั่นคือตัวมันเองนั่นเองซึ่งผมขอให้ตัวนี้มันสู้แค่2แมตช์พอนะเพราะตัวนี้สู้แต่ทีมันโคตรนาน มาเริ่มมาเลยหรือบางทีถ้ามันสู้มันไม่จบสักทีผมก็จะ ยกเลิกแมตช์นั้นทิ้งแม่งไปเลยเพราะตอนนี้เครื่องผมโคตรร้อนเลยที่ผมหยุดไป โอเคเริ่มมาแล้ว ต่อไป ซึ่งผมมีเวลาให้มันสู้ กันจนถึง10 นาทีถ้าหาก แต่ตอนนี้ผมมาเป็นอะไรแบบนี้ ตอนนี้ยังไม่รู้นะมันมีต่อกันแล้วไม่ต่อกันแต่ตอนนี้ มันเข้าใจกันแล้วก็ ฟังคนกำลังเดินเข้าหาแต่ฟัง ผมเป็นตัวอย่าง ฟังผมเป็นสีเขียวฟัง แต่ทำไมมันไม่เข้ากันสักทีวะเฮ้ยมันเข้ากัน เออจบไม่ฟังมันไม่ต่อย เออฟังผม จังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้ ต่อยไปตรงท้อง แป๊บหนึ่งแป๊บโอเค จังหวะนี้วิ่งเข้าหากันใส่เข้าไปแล้วก็ต่อยหน้าผม กระโดดขึ้นเลย แล้วก็จังหวะนี้มันพุ่งเข้ามาแล้วผมก็ต่อยหน้ามันคืนแล้วก็ต่อยหน้าแล้วก็ต่อยหน้า ฝั่งผมแม่งวิ่งเอามีดจิ้มหน้าเว้ย เอ๊ะ ดูดิแม่งสู้กันตั้งนานแม่งเลือดเพิ่งลดคนละนิดคนละหน่อยเลย ผมบอกแล้วเพราะมันสู้กันด้วยหนามไงแถมทั้งตัวแม่งยังมีแต่ชุดเกราะแม่งเลยสู้กันยาก แต่จังหวะนี้เริ่มแล้ว <coughs> สะดุดดิคอ จังหวะนี้นะครับมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วฝั่งผมก็เดินเข้าหาแต่มันต่อยคืน จังหวะนี้ฝั่งผมผลักออกไปแล้วก็ต่อยหัวมัน จำกันต่อยหัวมันหน้ามันสะบัดกันเลยทีเดียวฝั่งมัน ต่อยกัน แลกกัน จังหวะนี้เข้ามา แต่ฝั่งมันพยายามผลักออก ฝั่งมันพยายามผลักออกผมต่อย จังหวะนี้เริ่มเข้ากัน ฝั่งมันต่อยหัวได้ต่อยหัวผม จังหวะนี้ต่อยเข้าไปหนึ่งดอกมึนกันเลยทีเดียวฝั่งผม ต่อยเข้าไป ฝั่งมันก็เริ่มมึนแล้วแม่งดูหัวดิโยกโยกโยกเฮ้ยมึงเข้ากันดิ เข้ากันแล้ว จังหวะนี้ ต่อยกันไปทุบกันไปแต่ฝั่งนี้เดี๋ยวมึงเดินเข้าเชี่ยกันเนี่ยขานี่ไม่พิการ จังหวะนี้ เอาเป็นว่าผมให้เวลามันเท่าไหร่ก็ได้แค่อย่าให้เกิน30 นาทีก็แล้วกัน ถ้า30 นาทีนี่นานเกิน แบตผมจะพอไหมเนี่ยเหลือ18แล้ว เข้ากันดีมึงจะ ต่อยหน้าฝั่งผมโดนต่อยอีกรอบหนึ่งโดน แล้วผมก็ต่อยคืนไปต่อย ฝั่งผมต่อยไม่โดนหัวสิฝั่งมันต่อยเลยหัว แต่ไม่รู้ว่าผมแน่นอน จังหวะนี้จังหวะต่อยเข้าไปแต่ฝั่งมันไม่ต่อยเข้าไป เฮ้ยจะต่อย นี่ จังหวะนี้จังหวะนี้เอา เฮ้ยมึงอย่าทำกู ฝั่งมันกระโดดเข้าไปหา เดี๋ยว วันนี้ต่อยหน้าไปหนึ่งดอก ฝั่งมันมึนกันเลยทีเดียว โอเคเข้าไป เออจะทุบวงใน ฝั่งมัน ต่อยลูกซ้ายไป เออโดนไปโดนไปโดนทุบหัวฝั่งกัน อ้าวฝั่งผมโดนทุบวงในแน่ จังหวะนี้ฝั่งมันโดดเข้าไปโดดเข้าไปผมช่วยฝั่งมันด้วย เพราะเดี๋ยวแม่งยังไม่จบมันสักที เดี๋ยว16แล้วแป๊บเดียวแม่ง เล่นไปด้วยอัดไปด้วยแม่งโคตรเปลืองพลังงานเลย เข้าไปเอ้ยเฮ้ยจังหวะนี้ต่อยต่อยหัว ต่อยหัวและจบฝั่งผมชนะ ฝั่งผมชนะด้วยเหลี่ยมเพราะถ้าความเป็นจริงถ้ามันสู้กันจนมันตายมันไม่ตายด้วยเนี่ยแม่งก็เกือบ20 นาทีได้แล้วเพราะแม่งสู้กันทั้งต่อยทั้งอะไรแม่งคู่นี้น่าจะมันสุดแล้วแหละโอเคงั้นขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย